วิธีการเฮ็ดแล้วกันนะเบ็ดหมานครับผม ครับผมมาคัดไว้แบบนี้เนาะครับเนาะ แต่ความยาวมันได้เนาะครับเนาะได้ขนาดครับผม แล้วนะครับผม แล้วก็เฮาครับผม ตรงหัวนี่เฮาพาเนาะครับเนาะครับผมพา เพื่อคัดบ่ให้มันหลุดเนาะครับเนาะครับผมประมาณ เม็ดสิบเก้าเนาะครับเนาะครับผมให้ได้ขนาดครับผมนี่สายหลีดเนาะความคงทนอืม นี่คือพี่ที่ ครับผม นี่ทำพิธีกัน ยักเบ็ดแล้วครับเนาะครับผม แล้วนะครับผม แล้วก็เฮาครับผม แล้วนะครับผม แล้วก็เฮาครับผม แล้วกันนะ ตรงหัวนี่เฮาพาเนาะครับเนาะครับผมพา เพื่อคัดบ่ให้มันหลุดเนาะครับเนาะ ครับมัน ตรงหัวนี่เฮาพาเนาะครับเนาะครับผมพา เพื่อคัดบ่ให้มันหลุดเนาะครับเนาะ อ่าแบบนี้เนาะครับเนาะครับผมยักแบบนี้อ่ะ เนี่ยแบบนี้นะครับเนาะ เอาครับผม นี่ทำพิธีกัน ยักเบ็ดแล้วครับเนาะครับผม ครับมัน เดี๋ยวนะครับผม แล้วก็เฮาครับผม ตรงหัวนี่เฮาพานะครับเนาะครับผมพา เพื่อขัดบ่ให้มันหลุดเนาะครับเนาะ ยักให้เบิ่งเนาะครับเนาะประมาณ เดี๋ยวตาจะรีกฐินยักให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะครับผม ทำพิธีให้มันหมานครับ ตรงหัวนี่เฮาพานะครับเนาะครับผมพา เพื่อขัดบ่ให้มันหลุดเนาะครับเนาะ นี่สิมาเฮ็ดถ้อยเฮ็ดหมองนี้เนาะครับ ตรงนี้ครับผมสิมากอเกี่ยวนี่เนาะครับเนาะเกี่ยวคันเบ็ดครับผม เดี๋ยวจะเวลายักผมเบ็ดมาเพิ่นตั้งไว้หลายเนาะครับเนาะครับผม เบ็ดนี่มานมากๆนะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับผมแต่ใครเพื่อนๆแล้วเฮ็ดเบ็ดอยู่กับบ้าน ครับผมประมาณ เม็ดสิบเก้านะครับเนาะครับผมให้ได้ขนาดครับผมนี่สายหลีดนะความคงทนอืม นี่คือพี่ที่ครับผมประมาณ เม็ดสิบเก้านะครับเนาะครับผมให้ได้ขนาดครับผมนี่สายหลีดนะความคงทนอืม นี่คือพี่ที่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเดียวชาวที่เกตทุกคนครับผมวันนี้ครับผม วันนี้จะมาทำเบ็ดนะครับวะ ทำเบ็ดกับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเดียวชาวที่เกตทุกคนครับผมวันนี้ครับผม วันนี้จะมาทำเบ็ดนะครับวะ ทำเบ็ดกับ แล้วนะครับผม แล้วก็เฮาครับผมที่การเฮ็ดให้เฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะครับผม อืม อย่าสนใจครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่การรับชมครับผม วิธีการเฮ็ดแล้วกันนะเบ็ดหมานครับผม ครับผมมาคัดไปแบบนี้เนาะครับเนาะ แล้วความยาวมันได้เนาะครับเนาะได้ขนาดครับผม ดีก็เฮาเฮ็ด เป็นหัวต่อปอเนาะครับเนาะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเดียวชาวที่เกตทุกคนครับผมวันนี้ครับผม วันนี้จะมาทำเบ็ดนะครับวะ ทำเบ็ดกับ ตรงหัวนี่เฮาพานะครับเนาะครับผมพา เพื่อขัดบ่ให้มันหลุดเนาะครับเนาะครับผมประมาณ เม็ดสิบเก้าเนาะครับเนาะครับผมให้ได้ขนาดครับผมนี่สายหลีดนะความคงทนอืม นี่คือพี่ที่ เนี่ยแบบนี้นะครับเนาะ นี่คือสายหลีดครับผมเขาต้องยักแบบนี้มันจึงจะอยู่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเดียวชาวที่กิโตอีทุกทุกคนครับผมวันนี้ครับผม วันนี้จะมาทำเบ็ดนะครับเนาะ ทำเบ็ดกับ ดีก็เฮาเฮ็ด เป็นหัวต่อปอนะครับเนาะ ดีก็เฮาเฮ็ด เป็นหัวต่อปอนะครับเนาะ ครับผมประมาณ เม็ดสิบเก้านะครับเนาะครับผมให้ได้ขนาดครับผมนี่สายหลีดนะความคงทนอืม นี่คือพี่ที่ อ่าแบบนี้นะครับเนาะครับผมยักแบบนี้อ่ะ นี่คือสายหลีดครับผมเขาต้องยักแบบนี้มันจึงจะอยู่นะครับ ดีก็เฮาเฮ็ด เป็นหัวต่อปอนะครับเนาะ นี่ที่มาเฮ็ดถ้อยเฮ็ดมองนี้เนาะครับ ตรงนี้ครับผมที่มากอเกี่ยวนี่นะครับเนาะเกี่ยวขั้นเบ็ดครับผม เดี๋ยวจะเวลายักยักให้เบิ่งนะครับเนาะประมาณ เดี๋ยวตาจะรีกระถินยักให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะครับผม ทำพิธีให้มันหมานครับการเฮ็ดให้เฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะครับผม อืม อย่าสนใจครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่การรับชมครับผม นี่นะครับเนาะ แต่ประมาณนี้ครับผม จะให้หมานนะครับเนาะ ขั้นต้องให้ยาวประมาณ นะครับผม นี่ทำพิธีกัน ยักเบ็ดนะครับเนาะครับผม ครับผมประมาณ เม็ดสิบเก้านะครับเนาะครับผมให้ได้ขนาดครับผมนี่สายหลีดนะความคงทนอืม นี่คือพี่ที่ วิธีการเห็ดแล้วกันนะเบ็ดหมานครับผม ครับผมมาคัดไปแบบนี้แล้วครับเนาะ แต่ความยาวมันได้เนาะครับเนาะได้ขนาดครับผม วิธีการเห็ดแล้วกันนะเบ็ดหมานครับผม ครับผมมาคัดไปแบบนี้แล้วครับเนาะแต่ความยาวมันได้เนาะครับเนาะได้ขนาดครับผม อ่าแบบนี้เนาะครับเนาะครับผมอยากแบบนี้อ่า อ่าแบบนี้เนาะครับเนาะครับผมอยากแบบนี้อ่า ครับมัน เดี๋ยวนะครับผม แล้วก็เฮาครับผม เอาครับผม นี่ทำพิธีกัน ยักเบ็ดแล้วครับเนาะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเดียวชาวที่เกโต